เพื่อนเพื่อนรู้หรือไม่ว่า รอบตัวเรามีสนามแม่เหล็กอยู่ และเราสามารถสร้างเข็มทิศขึ้นเองได้ สวัสดีครับ ผมเด็กชายสิทธิรัตน์ทับทิมรัตนา ชั้นป หนึ่งทับหนึ่ง โรงเรียนแม่พระประจักษ์วันนี้จะมาทำกิจกรรมสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เรื่องแม่เหล็ก ก่อนอื่นเพื่อนๆรู้จักสิ่งของที่อยู่ในมือผมไหมครับ ใช่แล้ว สิ่งนี้คือคลิปหนีบกระดาษ แล้วเพื่อนๆรู้จักสิ่งของนี้ไหมครับ ใช่แล้ว สิ่งนี้คือแม่เหล็ก เรามาลองทดสอบกันดูดีกว่า ถ้าเลื่อนแม่เหล็กไปใกล้ๆคลิปหนีบกระดาษ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ดูติดหนึบเลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักแม่เหล็กกันเลยครับ เพื่อนๆน่าจะรู้จัก สิ่งของที่ทำมาจากเหล็กอยู่แล้ว เช่นคลิปหนีบกระดาษ เข็มมุด แต่สิ่งที่อยู่ในมือผมนี้มีคุณสมบัติพิเศษ ดูดูดู นี่แหละคือคุณสมบัติของความเป็น แม่เหล็ก เพราะเหล็กเฉยๆจะไม่ดูด นอกจากดูดแล้วมันยังสามารถ มันวิ่งหนีกัน โดยปกติแม่เหล็กจะประกอบไปด้วยสองขั้วแม่เหล็ก คือขั้วเหนือและขั้วใต้ ลองสังเกตถ้าเราหันขั้วเดียวกันเข้าหากัน เอาขั้วเหนือเข้าหาขั้วเหนือ เพื่อนเพื่อนคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้เราลองสลับเอาขั้วเหนือเข้าหาขั้วใต้บ้าง สิ่งที่เราทำมา เราสามารถสรุปคุณสมบัติของแม่เหล็กได้ว่า ถ้าเอาขั้วเดียวกันมาเจอกันขั้วเหมือนกันจะผลักซึ่งกันและกัน แต่ในทางกลับกัน ถ้าเราเอาขั้วเหนือมาเจอกับขั้วใต้ขั้วต่างกันจะดูดซึ่งกันและกัน และนี่คือคุณสมบัติพื้นฐานของแม่เหล็ก สำหรับการทดลองถัดไปเราจะมาทำการทดลองที่เพื่อนๆทุกคนน่าจะสามารถทำตามกันที่บ้านได้ด้วย แล้วมาดูกันว่าได้ผลเหมือนกันหรือเปล่า อุปกรณ์ที่จะนำมาใช้ทำการทดลอง หนึ่ง คลิปหนีบกระดาษ สองถ้วยใส่น้ำ ขั้นที่หนึ่งให้นำคลิปหนีบกระดาษลอยอยู่บนน้ำให้ได้ เทคนิคคือให้เพื่อนๆนำคลิปหนีบกระดาษ ดัดให้เป็นตัว L แล้วใช้คลิปนี้วางคลิปให้ขนานกับน้ำ ขั้นที่สองให้เราลองเอาแม่เหล็กมาวนๆอยู่รอบถ้วยใส่น้ำกัน แต่ไม่ต้องสัมผัสเอาแค่ใกล้ๆ แล้วมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น และนี่คือคุณสมบัติความเป็นแม่เหล็ก มันสามารถออกแรงกระทำกับสิ่งของ โดยที่มันไม่ต้องสัมผัสได้ เราจะเรียกสิ่งที่เกิดขึ้นกับคลิปว่าคลิปอยู่ภายใต้สนามแม่เหล็ก มีอีกหนึ่งข้อสังเกต พอเราเอาแม่เหล็กออก คลิปมันจะพยายามหันไปในแนวนี้เสมอ
Wow. Wow.
ที่มันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่ารอบๆตัวเรามีสนามแม่เหล็กโลกอยู่ คลิปหนีบกระดาษ ก็เลยเรียงตัวตามแนวเหนือใต้ และนี่ก็คือคุณสมบัติที่เรานำมาประยุกต์ใช้สร้างเข็มทิศ เพื่อนๆสามารถนำการทดลองนี้ไปทำเล่นที่บ้านได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้